สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด ในหนังสือ คอมบินาทอริก ซึ่งเป็นหนังสือของสอวนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง โดยหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง จะเป็นเรื่องหลักพื้นฐานการนับนะคะ ซึ่งโจทย์ข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่ามีตู้ไปรษณีย์ห้าตู้ มีจดหมายสี่ฉบับ จะมีกี่วิธีในการทิ้งจดหมายใส่ตู้ ถ้าห้ามทิ้งตู้เดียวกันทั้งสี่ฉบับนะคะ keyword อยู่ที่ห้ามทิ้งตู้เดียวกันทั้งสี่ฉบับ เราจะจำลองเหตุการณ์ก่อนนะคะ มีตู้ไปรษณีย์อยู่ห้าตู้ แล้วโจทย์เขาบอกว่าห้ามทิ้งตู้เดียวกันทั้งสี่ฉบับ แสดงว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดไม่ได้ ก็คือการทิ้งตู้เดียวกันทั้งสี่ฉบับเนี่ย ใช้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าหากเป็นแบบบางตู้อาจจะแบบไม่ทิ้งเลยสักฉบับ บางตู้อาจจะแบบทิ้งฉบับเดียว บางตู้อาจจะแบบทิ้งสักสองฉบับ บางตู้อาจจะทิ้งสักสามฉบับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเงื่อนไขเยอะ หากเราคิดวิธีการแบบวิธีตรงๆ ดังนั้นเราจึงจะใช้หลัก complement ในการมาคิดนะคะ เราจะหา จำนวน วิธี ในการ ทิ้ง จดหมาย โดย ห้ามทิ้ง ตู้เดียวกัน ทั้งสี่ ฉบับด้วย หลัก complement นะคะ ซึ่งอันดับแรกเราก็จะ ให้ U แทน จำนวน วิธีใน การ ทิ้ง จดหมาย ใส่ตู้ ทั้งหมด และให้ A แทนจำนวน วิธี ในการ ทิ้ง จดหมายโดย ห้ามทิ้ง ตู้เดียวกัน ทั้งสี่ฉบับนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า A complement คือ จำนวน วิธี ในการ ทิ้งจดหมาย โดย ทิ้ง ตู้ เดียวกัน ทั้ง สี่ ฉบับ เราก็จะมาหา U กันก่อนนะคะ เนื่องจาก U คือจำนวนวิธีในการทิ้งจดหมายใส่ตู้ทั้งหมดนะคะ เนื่องจากมีจดหมายอยู่สี่ฉบับ มีอยู่สี่ฉบับนะคะ เราก็จะและและมีตู้ไปรษณีย์อยู่ห้าตู้ ดังนั้นฉบับแรกก็สามารถเลือกทิ้งได้ห้าตู้ ฉบับที่สองก็สามารถเลือกทิ้งได้ห้าตู้ ฉบับที่สามก็ได้ห้าตู้ ฉบับที่สี่ก็ได้ห้าตู้ เนื่องจากการทิ้งจดหมายแต่ละแต่ละฉบับเนี่ยเป็นเหตุการณ์ย่อยนะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้หลักการคูณ ห้าคูณห้าคูณห้าคูณห้าจะมีค่าเท่ากับหกร้อยยี่สิบห้า ต่อไปเราจะหา A complement นะคะ เนื่องจาก A complement เนี่ยคือจำนวนวิธีในการทิ้งจดหมาย โดยทิ้งตู้เดียวกันทั้งสี่ฉบับนะคะ มีจดหมายอยู่สี่ฉบับเหมือนเดิม สี่ฉบับ สี่ฉบับนะคะ แล้วบอกว่า จำนวนวิธีในการทิ้งจดหมายโดยทิ้งตู้เดียวกันทั้งสี่ฉบับนะคะ ดังนั้นฉบับแรกจะเลือกได้ห้าตู้นะคะ จะทิ้งตู้ไหนก็ได้ฉบับแรก พอพอเป็นฉบับที่สอง เนื่องจากเขาบอกว่าต้องทิ้งตู้เดียวกันทั้งสี่ฉบับ ดังนั้นฉบับแรกเลือกทิ้งตู้ไหน ฉบับที่สองก็จะต้องทิ้งตู้นั้นนะคะ ดังนั้นก็จะเลือกได้เพียงวิธีเดียว ฉบับที่สามก็จะเป็นเช่นนั้นนะคะ เป็นเหมือนกัน ฉบับที่สี่ก็เหมือนกันนะคะ แล้วการทิ้งจดหมายแต่ละฉบับเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ย่อย ดังนั้นเราก็จะใช้หลักการคูณ ก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับห้านะคะ ดังนั้น A จะเท่ากับ U ลบกับ A complement นะคะ ซึ่ง U ก็คือ หกร้อยยี่สิบห้า A complement คือ ห้า หกร้อยยี่สิบห้า ลบ ห้า ก็จะเท่ากับ หกร้อยยี่สิบ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิธี นั่นคือ มี หกร้อยยี่สิบ วิธี ในการ ทิ้ง จดหมาย โดย ห้ามทิ้ง ตู้ เดียวกัน ทั้ง สี่ ฉบับนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ